Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีนะคะเพื่อน พี่สิริผ่านเพื่อนมาเข้าครัวที่บ้านสวนนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูที่มันง่ายมากนะคะ เมื่อวานได้ลงคลิปสั้นเนาะเป็นเมนู หมกหม้อปลาน้อยนะหมกหม้อปลาน้อยนะเป็นเมนูคลิปสั้น เพราะว่าทำคลิปไม่ทันทำคลิปไม่ทันเพื่อน เร่งรีบเพราะฝนตก เช้านี้ก็มาเติมพลังด้วย ผัดแตงใส่ไข่นะผัดแตงใส่ไข่ แตงสดมากเลยเพื่อนเพราะว่า มีเพื่อนบ้านนะมีเพื่อนบ้านญาติๆก็ได้ปลูกแตงเข้ามาให้ แล้วก็เดี๋ยวจะผัดใส่ไข่ เป็นมื้อเช้าง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงมือทำกันเลยนะคะเพื่อน วัตถุดิบไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็มีแค่แตงเพราะแตงมันหวานนะเพื่อน แตงแล้วก็มีเกลือเม็ดนี่นะใส่เกลือนิดหน่อย ใส่ไข่นะกระเทียม เท่านี้เองนะ แค่นี้ก็ผัดออกมาอร่อยละนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปดูเนาะว่าพี่สิริจะผัดออกมาอร่อยไหม ไปติดตามชมนะคะเพื่อน มาเราก็มาเริ่มหั่นแตง นะ วิถีชีวิต ของ บ้านๆนะของคนชาวสวน ชาวสวนบ้านนา บรรยากาศยามเช้านะคะ มีความสุขมาก สงบฟังเสียงไก่เสียงนก อ่ะเดี๋ยวพี่สิริหั่นแตงนะคะ เสร็จ เดี๋ยวเราจะไปลงกระทะผัดนะคะ นี่ หั่นแล้วเรียบร้อย แตงเขียวสดสวยมากอ่ะเพื่อนดูสิ นะ แตงสดสดสวยๆเลย อ่ะมาเลยค่ะเพื่อน วันนี้เรา back to basic เตาถ่าน เตาถ่านนะจ๊ะ ไม่ต้องใช้เตาแก๊ส ใช้พลังงานธรรมชาติ เดี๋ยวพี่สิริจะไปหัดเผาถ่าน เพื่อเอาน้ำส้มควันไม้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปก่อน ประมาณนี้ เตาถ่านจะผัดกับข้าวอร่อยนั่นเพื่อนนะ ใส่กระเทียมเจียวลงไป ใส่กระเทียมลงไปเจียว ไม่ใช่ใส่กระเทียมเจียว นะคะ แป๊บเดียวก็เหลืองหอมเลย ไฟแรงดีมาก ใส่แตงลงไป แล้วก็เตรียมเกลือมาใช้เพื่อนใส่เกลือลงไป เกลือ ใส่เกลือลงไปสักหน่อย เป็นเกลือเม็ดไม่เป็นไร ไม่ต้องไปป่น เกลือนี้อร่อย ก็จะใส่ไข่เลยนะเพื่อนๆนะ ใส่เลยจ้า จ้า ว้าว เราจะเติมน้ำนิดหน่อยนั่นเพื่อนนะ ขอให้มีน้ำขลุกขลิก สวยงาม ตามท้องเรื่อง ผัดแตง บ้านสวน สวย น่าทาน สวยงาม สวยงาม นู่น น่าทานไหมเพื่อน เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดแตงใส่ไข่ ของพี่ศิริวันนี้นะ พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยค่ะ มานะคะเพื่อน ใครหิวก็แวะมานะคะ อาหารมื้อเช้าที่บ้านสวน ผัดแตงใส่ไข่ แตงใส่ไข่นะจ๊ะ จ้า อุ้ย เสร็จสมบูรณ์ หมดแล้วเรียบร้อย เมนูผัดแตงใส่ไข่ของพี่ศิริ สำหรับเมนูบ้านสวนวันนี้นะคะ ใครหิวก็แวะมาเลยนะคะเพื่อน ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อน สวัสดีนะจ๊ะ น่าทานไหมเพื่อน ผัดแตงนะจ๊ะ ผัดแตงใส่ไข่ ยั่วๆเลยค่ะ ยั่วเลยนะจ๊ะ ว้าว น่าทานมากมาย